งอแงทำไมอ่ะคนนี้ฮะ คนนี้จะงอแงทำไมเนี่ยฮะ คนนี้งอแงทำไมเนี่ยฮะอิง อ่ะกำลังหัดนั่งทุกคนกำลังความโชว์ได้ดู อิง นั่งได้ละติ อิงโอ้ยเห็นตั้งแต่น้อยๆทุกคนตั้งแต่นุชมาฮะก็ออกตะคำตัวนี้โตแล้วว้าย ว้าย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กำลังแบบกำลังเริ่มหัดกินหัดนั่งแล้วนั่งมาทัน <laughs> นั่งมาทันเที่ยงซ้ำ จ้อย สวัสดีค่ะ สบายดีสบายดีมั้งจ้อย สบายดีลุงป้าสบายดีก็ สบายดี นะกำลังหัดนั่ง กำลังขี้ดื้อนะจะน้อยไปได้แห้งสินักกว่านี้ เอาเอาเอา
แม่ก็ได้
เอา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 หน้าผากสีตามพื้นแล้วเอาว้ายทางนี้อิง อิง
มาเรื่องมัน
เฮ้ย เอาเอาบังน้ำลายฟูปากแล้วเอา เอา เอา นอนนากับแม่กับพ่อได้นี่ เอาไทยยังบ่มา น้ำลายฟูปาก มันจีความแล้วหัวล้านสาวหัวล้านเป็นหัวล้านเงียบไม่ทันมีผมทุกคนเออ เอ้าอ้าวสิล้มแล้วอ้าวเออ อ้าว หัวเป็นยังแดงๆนะ
หมดครบแล้วมั้ย
อ่ะ อ่ะ